สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส1997 นะครับวันนี้อาจารย์นุก็จะมา เขาเรียกแชร์ประสบการณ์นะครับ รถ Volvo S80 นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะไปรีเซ็ตตัวเตือนแจ้งเตือน ในส่วนของแจ้งเตือน maintenance นะครับของ Volvo เนี่ยก็จะเจอปัญหานะครับมาดูที่หน้าจอนะครับมันก็จะขึ้นรูปประแจนะครับตัวนี้คือแจ้งเตือนระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับว่าถึงระยะแล้วนะครับครบ 1,000 กิโลแล้วนะครับอาจารย์นุก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการรีเซ็ตนะครับตอนนี้เช็คแล้วมันขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์นุพาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกก็คือ เราต้องรีเซ็ตไอตัวเหมือนกับทิปนะครับทิป1ทิป2นะครับของ Volvo นะครับกดเป็นรีเซ็ตทิป1ให้มันเป็น00ก่อนนะครับตัวรีเซ็ตก็คือ T1 T2 อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตอนนี้ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จนะครับกดปุ่ม T1 T2 ค้างไว้นะครับแล้วก็ กดปุ่มสตาร์ทครั้งหนึ่ง ก่อนนะครับเปิดประตู เสียบ กดปุ่มค้างไว้1 2 3กดค้างไว้1 2 3ปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว หลังจากนั้นก็ ดับนะครับ ถอดกุญแจ ทดสอบนะครับสตาร์ทเครื่อง เช็คดูนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเหลือตัว ปัญหาอย่างอื่นนะครับที่ยังขึ้นโชว์อยู่ ตอนนี้ก็คือ ในส่วนของปลั๊ก เซนเซอร์จอดนะครับผมใช้เครื่องตัว G scan เช็คแล้วเมื่อกี้นะครับมันขึ้นตัว เซนเซอร์ หน้า ขวา ตัวในนะครับรหัสขึ้นก็คือตัว PAM วิเคราะห์ปัญหาดูนะผมสาธิตให้ดูตัวนี้ ก็จะแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับการวิเคราะห์ปัญหา นะครับมันขึ้น Front Right Inner Sensor นะครับก็คือเซนเซอร์ตัวหน้าข้างขวาตัวใน ตัวนี้ผมลองลบโค้ดแล้วรอบหนึ่งแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้มันก็ยังโชว์นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพามา ถอดตัวเซนเซอร์เช็ควัดดูว่ามัน เสียไหมตัวเซนเซอร์เสียหรือว่าตัวปลั๊กหลุดหรือว่าสายขาด พวกนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างเขารื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผม ลบไปก่อน ถ่ายลบยังไงก็ไม่ลงนะครับเพราะว่าตัว ปัญหาเรายังไม่ได้ถูกแก้ นะครับก็สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับการรีเซ็ตไฟแจ้งเตือนการเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์นุทำคลิปวิดีโอดีๆด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube อุบลเซอร์วิส1997 Channel วันนี้อาจารย์นุลาไปก่อนครับสวัสดีครับ